ผักกูด ภาษากะมุเว้าจะได้ผักกูดนี่
ซุน
ระซูน
อืม
<laughs> เบิ่งดูผักกูดนี่เป็นอะไรผักกูดนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอออันนี้ไปเฮ็ดเมนูหยังกินอันนี้นะ เฮ็ดมีหยังกินเฮ็ด
ควงเลอะ
คั่ว
ควงเลอะกูบเลอะ
คั่ว เอ่อแกงก็ได้บ่นี่
อืม
ต้มกินได้แกงได้
อืม
เฮ็ดคั่วกับแกงนี่อันใดแซ่บ อันใดลำ
เจ็บขั้วนี่โอ้เจ็บอืม
คั่ว อืมคั่วนี่แซ่บเนาะ
อืมมันพืชราโอ้
เออ อันนี้ ไปเอาอยู่ไสนี่ไกลบ่
โน่อมเจ๊ไก่โอ้
จ้าเออ
อืม
เอออยู่ไร่อยู่สวนเนาะ
อืม
เป็นผักธรรมชาติ
ธรรมชาติก็นวลนี่
เออ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง แม่นบ่
อืม
สุขภาพเลอะ
อืม
เออ <laughs> ข้างจะตะเมอ
นายกลางโอ้
ไปเบิ่งเฮือนได้บ่ ไปเบิ่งข้างได้บ่ มื้อหน้าฮู้เฮือนเรามาตึมเอาของตอนของฝากอยู่ในเมืองมาให้
โอ้เปี้ยละเปี้ยโล
ไปพาไปเบิ่งเด้อ
เออตาเกล
เออมื้อหน้าคันโอ้รอดเมะเดี๋ยวโอจิเทของเทยังมาฝาก เออมาของมาต้อนเอาไว้นี่ก็เนาะผักกูดเนาะ
เออประกูดประกูด
เอาพาไปเบิ่งเฮือนเอ้ยแล้วก็เป็นเอาได้
โอ้กระอามือกลางโอ้กลางครานี่จ้างเกียร์ลุยจ้ะ
เออ อยู่นำกันจักคนอยู่เฮือนนี่นะ
กวนโอ้เนี่ยเปะคน
เออ อยู่นำกันอยู่นี่จักคน
อีเนี่ยกวนโอเปะ
เออ มีลูกเป๊ะ
อือเป็น
สามคนเนาะ
อือกวนขึ้นบ่เปะ
เออลูกสาว
กันอา
ลูกชายอ่ะ
ใจแต่กวนเคลโอมวยคนแล้วนะ
อืม อยู่นี่นี่มีมีลูกสามคนเต้
อืม
ลูกสามคน มีผัวหนึ่งคน
อืม
สองเต้หนึ่งอ่ะ หนึ่ง <laughs> ว่ายอกเนาะ อยู่นำกันอ่ามีลูกมีลูกสามคนเนาะ บ่ลังลมก็บ่บ่ค่อยเข้าใจปานใดดอก <laughs> อยู่นี่นำกันหมดเนาะ
อืมนายเยี่ยนยาว
อ๋อ อืมอืมอืม บ่ไปไสเต้มื้อนี้ไปไสตึมบ่
มือ
ขัดยอมอเดี๋ยวนี้ขัดยอ
โอ้ยเร
ยอเละ
รถนี่
เดี๋ยวนี้จะยอไสตึม ไปไสตึม
ใจตื้อมามือ
<laughs> โอ้ยงงแล้ว บ่บ่ค่อยเข้าใจกันนะเว้านะ
โอ้ยเรรถนี่บ่มกิมวยยอเมน่ะเรนี่
อ๋อเอ้ยแล้วว่าไปให้ไปสวนมาเนาะหากับหมอเทือนเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> แต่ว่าบ่ลังว่าจิลมเติมก็บ่เข้าใจแล้วตอนนี้
กลางอมกลางก็นามือตะกี้แหละเปลมือ
เอ้า โอเคโอเคเออยอมเมอ
มือกัดอามือกัดอา
แล้วสิคีคัดยอมเมอเต้
โอ้ยเรรถนี่
เอ่อยาตะกลาง <laughs> เออ
โอ้รถเรนี่รถกลางรถเรวันอย่าเตียซุนเนี่ยวันนวนึงเตียซุนอย่ารถตะกี้นี่
เออเออ อืมอืมเอาเอาครับละเยี่ยม
อืม
เอส โอ รอตะกี้เมโอจิเทของตอนของฝากมาให้ตึม
อืมอืมรถรถ
อืม เหมือนขนมเออประเภทนี้เนี่ย เนาะเพื่อเออขนมเออ
อืม
ของตอนของฝากคนยัดกุ้งในเมือง เอามาอ้วนเพื่อ น้ำจิตน้ำใจเอิม
อืม
อืม
นิ่มอุกูไว้ตึกกามอย่าไทยนี่มือ
ขัดเอามือ
ก็ได้มือ
เออขัดเป็นยังแหละ
อืม
อืม โอ้เบาลังลมกับเอื้อยเราบ่บ่ค่อยเข้าใจปานใดเพราะว่าเอื้อยเราก็บ่ค่อยฮู้ภาษาชนเผ่าลาวลุ่มปานใดเบาลังก็ฮู้ภาษาชนเผ่ากะมุหน่อยนึงพอลมกันได้พอเข้าใจกันเนาะ <laughs> โอ้ในเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ชูเนาะนี่เราบาตะเอียบาตัว
อืม
ว่าเอ
โอ้ อยากกันกินเลยตัวเป็ดเนี่ย
ขี่มันเนี่ย ขี่มือ อีลาพูอีลามึงก้อย
แม่นยังนี่ขอเบิ่งไกลๆเด้อเบิ่งมอๆเด้อ
ขี่นี่ ขี่มือนอมือพูดนอเอื้อก
เออ
เราก้อย
เราก้อย
เออก้อย
เอ้าตัวเป็ดกินมันบ่เมาบ่
ขาด
มันจะเมาเหล้าบ่เป็ดนี่
เอาอ่องเอ้ยเมามั้ง
<laughs> เออ
ขี่ไอ้เอื้อกับแผลอ่ะ
เป็ด
จก
เป็ดไก่นี่เลี้ยงหลายบ่เป็ดไก่นี่
ทุกวันขี้นะ
เออเท่านี้เนาะ
อืม
หนึ่งสองตัว
สองโตแล้วอีเผื่อโมยนาย
อ๋อ
อีเผื่อเดียวเรดีนาย
อืม บ่าวลังก็กลับมา หมู่บ้านอีกครั้งแล้วก็มาเฮือนเอื้อยแล้วตึมคลิปก่อนบ่าวลังก็ได้มาถ่ายแล้วเนาะเอื้อยเฮือนเอื้อยละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็บ่ได้หลายเนาะเลี้ยงน้อยนึง
กัดอา กัดอังเวท
<laughs> อืม
เยียร์ตึกมวยมากัดอาปาร์โต
มื้อหน้ามาจะห้องต้นของฝากมาให้เด้อ
เออ
สี่โมงห้าโมงอยู่เฮือนเนาะ จิมามื้อใดก็บ่ฮู้
อืม
สองสามมื้อสี่ห้ามื้อก็บ่ฮู้ มาเติมก็ค่อยมาให้
เทกงพันนี่เวทไม่เออเท
อืม เออ <laughs> เอาไปเฮือนกันเด้อ
เออ
ไปเฮือนกันเอานี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนแลงเนาะอยู่ที่หมู่บ้านอยู่เขตดอยเขตนอกเมือง บาลังกาจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ลงเอ่อมาให้ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมทุกมื้อทุกมื้อเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศลงซอง ทุกมื้อเลย
ทางเพื่อ
อืม แซ่บๆล้ำๆ
เฮ้ย
อืม โอ้ระวังทาง